นี่นะสี่ร้อยห้าสิบ ใสเลยอ่ะ กุ้งอบเกลือสองร้อยแปดสิบอ๋ออบให้ฟรีโลละสองร้อยแปดสิบ อันนี้สามร้อย หอยหวานเล็กร้อยแปดกับสองร้อยนะครับ หอยมะละร้อยห้าสิบกุ้งหัวมันเกลี้ยงไปแล้วนะนี่ก็เป็นปู ปูเนื้อปูไข่นะ สามร้อยแปดสิบสี่ร้อยแปดสิบ นี่นะฮะมีย่างให้ด้วยนะบริการย่างกุ้งหอย หมึก
สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดสดแสมสารนะครับ ยืนชมวิวบรรยากาศอยู่ด้านหลังตลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศตลาดสดแสมสารในช่วงเวลาเย็นๆกันนะครับทุกคน
นี่ฮะตอนเย็นๆครับบรรยากาศประมาณสี่ห้าโมง ตลาดสดแสมสารนะครับ ปกติผมชอบมาเดินช่วงเย็นๆครับเพราะว่าอันนี้ ราคาซีฟู้ดนะครับผมราคา ราคาแม่ค้าเริ่มจะเลหลังแล้วนะ นี่คือหนึ่งไข่สองร้อยแปดสิบ หมึกกระดองสามร้อยนะครับโลละหมึกไข่สามร้อย อืมกิน ยังสดอยู่นะ บางร้านก็หมดแล้ว นี่ราคา ราคาปรับลดแล้วนะ สามร้อยยี่สิบสองร้อยแปดสิบ โอ้นี่ เนื้อปูแกะ โอ้น้ำจิ้มชิมได้นะครับ หอยหวานร้อยหกสิบนะครับแล้วก็เป็นเนื้อปูแกะ อันนี้นึ่งแล้วเนาะ นี่ก็สองร้อยกว่าบาทครับ กุ้งสองร้อยแปดสิบ อันนี้เป็นหมึกบกไหมเนี่ย ไข่แน่นๆสามร้อยยี่ สองร้อยห้าสิบบาท ร้อยแปดสิบร้อยหกสิบ อุ้ยหมึกซาซิมิโอ้ ซาซิมิเป็นเป็น หอยหวานนะโลละหกสิบนะ อุ้ยโอ้โห เบลเลอร์เลยตัวนี้ สองร้อยหกสิบ หมึกกระดองนะ กุ้งสองร้อยแปดสิบ ร้านนี้หมดแล้วเนาะ มีสละด้วยนะสละ กุ้งสองร้อยเก้าสิบปลากระพงมีกระทอดให้ด้วยนะ ตัวสองร้อยเอง ปู เนื้อใสๆเนาะก็ยังสดอยู่นะช่วงเย็นๆนี่ก็จะเป็นปลาหมึกสายร้อยแปดสิบบาท หนวดหมึกสองโลสามร้อย โหหมึกตัวใหญ่นะสองร้อยแปดสิบ หอยนางรมเนาะถุงละสองร้อยร้อยห้าสิบร้อยหนึ่ง อืม นี่ก็หอยนางรมอีกร้านหนึ่ง ก็มีเครื่องให้เสร็จสรรพเลยนะครับราคาก็ประมาณนี้ อันนี้แบบดองเนาะ กุ้งดองน้ำปลา อ๋อเป็นปูนี่ไม่ใช่กุ้งอันนี้เป็นปู กุ้งก็มีกระบะนี้นี่ราคากล่องละหนึ่งร้อย หอยมะระ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับทุกคน นี่ฉลาม นี่นะฮะมีย่างให้ด้วยครับบริการย่างกุ้งหอย หมึก เดินดูโซนนี้กันบ้าง นี่เป็นหมึก หอมตก พวกปูดองน้ำปลาอะไรประมาณนี้ปลากระพงแร่ กุ้งอบเกลือสองร้อยแปดสิบขออบให้ฟรีโลละสองร้อยแปดสิบ อันนี้สามร้อย หอยหวานเล็กร้อยแปดกับสองร้อยนะครับ หอยมะละร้อยห้าสิบกุ้งหัวมันเกลี้ยงไปแล้วนะนี่ก็เป็นปู ปูเนื้อปูไข่นะ สามร้อยแปดสิบสี่ร้อยแปดสิบ หมึกแปรรูปหมึกแห้ง พวกหมึกพวกปลา นี่กุ้งสดนึ่งให้ฟรีครับ สามร้อยยี่สิบบาท อ๋อนั้นจองแล้วเนาะในตู้ ลูกค้าจองแล้วอันนี้โอ้โหหมึก หมึกอะไรหมึกกล้วยเหรอสามร้อยห้าสิบบาท หอยเชลล์ก็มีหมึกหอมตก แบบนี้สามยี่นะ ร้อยแปดสองร้อย สามร้อยก็มี หมึกเผ็ดดอง โอ้ย มีไซส์จัมโบ้สองร้อยบาทนะ ร้อยแปดสิบ กล้วยตก เนี่ยเป็นเวลาช่วงเย็นๆนะผมชอบมาเดินแบบนี้นะอ่า ของแบบ ลดราคานะครับ ได้ของดีราคาถูกด้วยนะ คนเริ่มน้อยแล้ว ไม่ต้องเดินเบียดด้วย แต่ถ้าใครไม่สะดวกช่วงเย็นก็กลางวันก็ได้ที่นี่ก็ราคาดีนะครับผมตลาดแสมสารราคาถูกมาก กุ้ง อันนี้สามร้อยบาทเอง เชลหอยเชลล์สองร้อยยี่ร้อยแปดสิบ อันนี้จะเป็นอ๋อทอดทั้งตัวสองร้อยสิบปลาทอด สองร้อยสิบทอดให้ฟรีแน่เลย ไข่ทุกตัวนี่ก็หมึกไข่
ตบจ้า ยังได้ยังได้นะคะดูก่อนได้นะจ๊ะสดๆเลยนะจ๊ะ
อืมกุ้ง แบบนี้เท่าไหร่ครับผม
สามยี่จ้า
สามยี่เนาะอืม สามยี่ อันนี้แบบจัมโบ้ไข่ สามแปด อ๋อมีมังกรเจ็ดสีเกรดเอครับขีดละ ร้อยแปดสิบบาทก็โลละหนึ่งพันแปดร้อยบาท สดมาก ไข่ทุกตัว ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นแบบจัมโบ้นะอ๋อ สามร้อยบาท แมงดานึ่งยำ ทำให้เสร็จ อุ้ยกุ้งเป็นเป็น กุ้งเป็นเป็นไซส์จัมโบ้ ปูนี่ก็สี่ร้อยยี่ มีกั้งแล้วก็ นึ่งฟรีทุกร้านครับผมที่นี่เขาท่าเนาะ ราคาโอเคแล้วก็มีนึ่งมีย่างบริการ น้ำจิ้มก็มีนะ โอ้ตัวนี้ สามยี่ โอ้ยตัวใสๆเลยอ่ะสามร้อยบาท ไข่แมงดาหอยนางรม สุดตลาดแล้วครับผมติดทะเลละนี่โอ้ยมาดูฝั่งนี้ ปูไข่จัมโบ้ อืมแบบนี้นะสี่ร้อยห้าสิบ ใสๆเลยอ่ะ หมดแล้วครับเดินมาสุดละ ฝั่งนี้ก็มี อันนั้นเป็นหมึกซาชิมิหมดแล้วก็จะเป็นอ่าหอย หอยเต็มตู้เลยแล้วก็มีนู่นปลาฉลาม ปูสามแปดพริกโทษครับ อันนี้หอย หอยบิดอ่า อันนี้เป็น หอยชักตีนเนาะสองร้อยห้าสิบบาท ประมาณนี้นะ น้ำจิ้มข้าวผัดก็มี โซนด้านนี้ก็เป็นโซนลานจอดด้านหลังตลาดนะครับผมตลาดสดแสมสาร ช่วงเย็นๆก็เป็นช่วงเวลาที่พ่อค้าแม่ค้าเริ่มแบบอ่า ลดราคาอาหารซีฟู้ดลงแล้วนะครับผมก็จะได้ของที่ มีคุณภาพและราคาไม่ค่อยแพงด้วยนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ